ป๋าวันเนี่ยไม่ต้องห่วงครับวันนี้เนี่ยมีความชัดเจน 11 โมงใช่ไหมเนี่ยก็อยู่ประมาณเนี้ยเลยแล้วมั้งที่เขาจะ ไปลาออก นะครับจากสมาชิกพรรคเพื่อไทย สวัสดีครับคุณเก๋ครับสวัสดีนะครับ ชัดเจน นะครับ ลาออกชัดเจนลาออกไปแล้วใช่ไหม 11 โมงผมไม่ได้ตามข่าวเห็นบอกว่าวันนี้ นะครับจะลาออก นะครับจะลาออก นะครับสำหรับคุณวัน นะอยู่บำรุง นะ วันนี้ จริงๆนะครับ คุณวันเนี่ย นะครับชัดเจนแน่แน่ๆแล้วล่ะเพราะว่าสัญญาณเนี่ยมันออกมาจากคุณอุ๊งอิ๊งคุณภูมิธรรมและคนในพรรคไม่มีใครคือพูดง่ายๆเนี่ยนะครับนะโดยเฉพาะคุณภูมิธรรมที่เป็นผู้จัดการรัฐบาลเนี่ยเขาไม่เอาตระกูลอยู่บำรุงนะครับผมไม่รู้ว่านะครับพรรค ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ มีความคิดเห็นยังไงในปัญหาภายในของพรรคเพื่อไทยเองนะครับหลายคนก็บอกว่าเด็กใหม่มันเริ่มขึ้นมานะกลุ่มเพื่อนคุณอุ๊งอิ๊งกลุ่มที่นะครับ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จะพูดแบบตรงๆไหมแบบเฉลียเก่ง เอาใจนาย นะพวกนี้เจริญเติบโตในสายการเมืองนะครับ คนที่เลียไม่เก่งคนที่ฝานผ่าซาก โดยเฉพาะสสบัญชีรายชื่อนะครับ เฉลิมอยู่บำรุงเนี่ยอยู่ไม่ได้หรอก นะวันนี้มันมีปัญหาจริงๆมันมีปัญหาหนักมากๆในช่วงแรกอย่างที่ผมบอกอะ ว่าคุณเฉลิมเขาไม่ได้ปลื้มเลยที่เอาเศรษฐามาเป็นนายกนะครับมาเป็นนายกนะแล้วก็พอเสร็จปุ๊บคนที่เอาเศรษฐามาเป็นนายกคือนายใหญ่ก็ขัดกับนายใหญ่นายใหญ่ก็บอกว่ากวนตีนไงพอกวนตีนมันก็อยู่ไม่ได้เพราะนายใหญ่เกลียดใครคนในพรรคก็ต้องเกลียดคนนั้นนาเฮโลเสรภาเกลียดคนนั้น วันนี้อย่างที่ผมพูดในหลายๆไลน์นะว่า สำหรับเรื่องคุณวันเนี่ย นะครับไปอยู่พรรคสีน้ำเงินแน่นอนและผมว่าจับพลัดจับผลูเนี่ยได้เป็นถึงนะครับนะถ้าแบบมองกันให้สูงสุดนะเป็นถึงผู้ช่วยรัฐมนตรีนะครับนะกระทรวง มหาดไทยเสียด้วยซ้ำนะเป็นผู้ช่วยของคุณ หนูอนุทินเสียด้วยซ้ำซึ่งได้ดิบได้ดีแน่นอนได้ดิบได้ดีมากกว่าอยู่เพื่อไทยนะผมวิเคราะห์ยาวไปเลยว่าวันนี้มันมีที่นั่งให้กับคุณวันแล้วล่ะ ในพรรคสีน้ำเงินซึ่งเป็นระดับกระทรวงมหาดไทยเนี่ยก็ถือว่าไม่ได้ย้ายไปอยู่พรรคสีน้ำเงินแล้วขี้ริ้วขี้เหร่สำหรับคุณวันอยู่บำรุงโดยเฉพาะคุณต้องเข้าใจว่าผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับเป็นบุคคลในตำนาน การเมืองโดยเฉพาะคุณเฉลิมอยู่บำรุงเคยเป็นหัวหน้าพรรคเคยเป็นรองนายกเคยเป็นรัฐมนตรีนะครับสำคัญสำคัญนะครับวันนี้เนี่ยนะพอโดนเด็กอย่างคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยนะ ส่งเขาเรียกว่าส่งสัญญาณมาชัดเจนผ่านคุณวันอยู่บำรุงมาถึงคุณพ่อเฉลิมอยู่บำรุงเนี่ยมันอยู่กันไม่ได้แล้วการพูดไม่ต้องใช้คำว่าต่อรองเก้าอี้ต่อรองตำแหน่งเพื่อให้คุณวันไปอยู่พรรคสีน้ำเงินหรอกนะคุณเฉลิมอยู่เฉยๆคุณหนูอนุทินก็เสนอมาแล้วนะครับคุณหนูอนุทินก็เสนอมาแล้วซึ่งตำแหน่งเก้าอี้อ่ะผมเชื่อแน่ว่าได้ดิบได้ดีมากกว่าอยู่กับพรรคสีแดงสำหรับคุณวันอยู่บำรุงนะครับซึ่งผมมองแล้ววันนี้เนี่ยถ้าถามว่า คำพูด ล่าสุดของคุณเฉลิมอยู่บำรุงเขาว่าไงอ่ะ เขาว่าไงฮะเพราะว่า ตก ได้แต่ต่ำไม่ได้มันชัดเจนอยู่แล้วครับว่าวันนี้เนี่ย เขาเองเนี่ยนะถือว่า เป็นคนเก่าคนแก่ในเรื่องของ การเมืองเนี่ย ถ้าคุณเฉลิมนะย้ายไปพรรคสีน้ำเงินนั่นหมายความว่าสีแดงอีกหลายหลายคนจะย้ายตามคุณเฉลิมอยู่บำรุงไปหรือไม่นี่แหละสำคัญจุดตรงนี้แต่วันนี้เนี่ยถามว่า ถ้าไม่ตัดก็ไม่ได้นะอย่างที่คุณอุ๊งอิ๊งบอกว่า ทุกคนก็ไม่เชื่อฟังสินะเห็นไหมเพราะว่าเอาเฉลิมลงไม่ได้เอาวันอยู่บำรุงไม่อยู่เนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านี้มันก็เลยทำให้นะคนที่ไม่ชอบ นะไม่ชอบคุณเฉลิมนะก็เริ่มออกมาแสดงทีท่าที่ชัดเจนมากขึ้นหลังจากที่คุณอุ๊งอิ๊งนะประกาศว่าไม่แคร์ no care no สนทั้งที่แน่นอนอ่ะหลายคนก็รู้ว่าคุณเฉลิมกับคุณทักษิณเป็นเพื่อน เป็นพี่เป็นน้องสนิท นะครับจนไม่มีใครในพรรคกล้าแตะ ไม่มีใครออกหน้าเพราะกลัวคุณเฉลิมนะครับนะกลัวคุณเฉลิมจะซัดเอาซะง่ายๆประเด็นคือวันนี้ไม่มีใครกล้าแตะหลังจากที่ไม่มีใครกล้าแตะก็มีลูกของนายใหญ่นี่แหละกล้าแตะ นะกล้าแตะแต่เป็นการแตะอ้อมๆผ่านคุณวันอยู่บำรุงเป็นการตำหนิอ้อมๆผ่านคุณวันอยู่บำรุงนั่นเอง นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย คุณเฉลิมอยู่เฉยๆสัญญาณที่จะส่งมาว่าจะเป็นเก้าอี้ผู้ช่วยรัฐมนตรีหรือประธานที่ปรึกษารัฐมนตรีประจำ เขาเรียกประธานที่ปรึกษานะครับรัฐมนตรีกระทรวง มหาดไทยนะโดยมีคุณหนูอนุทินนั่งเป็นเจ้ากระทรวงผมถามว่ากับที่ปรึกษาสาธารณสุขเนี่ยอันไหนใหญ่กว่ากัน ก็ชัดเจนอยู่แล้ว ว่าประธานที่ปรึกษาหรือกรรมการที่ปรึกษานะครับรัฐมนตรี กระทรวงมหาดไทยมันใหญ่กว่าอย่างเห็นได้ชัดเพราะฉะนั้นการที่คุณวันอยู่บำรุง นะย้าย ไปอยู่สีน้ำเงิน ทั้งใจจริงก็อาจจะไม่ได้อยากย้ายเนี่ยแต่การย้ายไปเนี่ยมันโตกว่า อนาคตมันดีกว่านะครับอย่างเห็นได้ชัด แล้วแน่นอนคำว่าใจถึงพึ่งได้ คือนะครับลายเดียวไกด์ลายเดียวกับ หนูอนุทินชาญวีรกูลเลย ซึ่งสองคนนี้เนี่ยแน่นอนคุณต้องอย่าลืมว่า ชัดเจนชัดเจนวันนี้ให้วิเคราะห์นะครับพรรคสีแดงคนที่เป็นขุนพลที่พอจะทำให้พรรคสีแดงเนี่ยนะครับเชิดหน้าชูตาได้แบบไม่ขี้ริ้วขี้เหร่ไม่มีเลยตอนนี้ ไม่มีเลยไม่มีขุนพลฝีปากกล้าไม่มีขุนพลที่พอที่จะคัดค้านตอกฝ่ายค้านหรืออะไรพวกนี้นะครับหรือนำพาพรรคสีแดงเนี่ยนะครับให้มีกระแสที่แน่นอนได้รับความนิยมกันอีกครั้งหนึ่งมันทำไม่ได้มันไม่มีใคร นะฮะ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย พอ ไม่มีขุนพลเลยสำหรับ พรรคสีแดงเนี่ย นะไม่มีขุนพลไม่เท่าไหร่แต่ขุนพลดัน นะครับทยอยเลือดไหลนะครับไปอยู่พรรคสีน้ำเงินคุณคิดว่าวันนี้สีแดงเนี่ยจะรอดไหมเอาแล้วล่ะ หลายคนก็บอกว่าเช็คกระแสสิไม่เชื่อคุณอย่าไปเชื่อโพลมากมายโพลเนี่ยนะมันเชื่อไม่ได้ดูสิโพลก็เชื่อไม่ได้นะครับ สำนักไหนโพลไหนก็บอกว่ากระแสของเสื้อแดงนะตอนนี้นะโอ้โหไม่ถึง 10% ของกระแสความนิยม 100% ของประชาชนทั้งประเทศทำแบบสำรวจมากี่ครั้งกี่ครั้งนะ เสื้อแดงเนี่ยโดยเฉพาะนายใหญ่เนี่ยกระแสตกอ้วมากอ้วมากวันนี้เนี่ย นะครับเห็นหรือยังลงพื้นที่จังหวัดสุรินทร์โอ้โหนะจังหวัดเกือบแตกเห็นไหมความนิยมของคุณทักษิณมันยังล้นหลามยังมีคนยังมีป้าจะพยายามเข้ามาหอมแก้มคุณทักษิณเสียด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นดูกระแสสิมันสวนกับโพลไหมพี่น้องมีความคิดเห็นยังไงบ้างครับ <laughs> สวัสดีคุณแอนนะฮะสวัสดีทุกคนนะสวัสดีฮะ นะสมัยหน้าสีแดงไม่น่าจะถึง20นะจะใช้เงินมากมันก็เหนื่อยนะเพราะว่า กระสุนสู้กระแสไม่ได้นี่เห็นไหมพี่เขาบอกเนี่ยนะเพราะฉะนั้นพอมันมาเกิดลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นนะครับวันนี้เนี่ย นะนายใหญ่ก็เหนื่อย เหนื่อยจริงๆเจอทั้งศึกในศึกนอกมันเหนื่อยอยู่แล้วแหละเพราะวันนี้เนี่ยต้อง นะครับบูรณาการใหม่หมดเลยในพรรคสีแดงเพราะวันนี้หลายคนนะสสหลายคนก็เตรียมตัวจะตีปีกไปอยู่สีน้ำเงินเพราะสีน้ำเงินเนี่ยมันเป็นอู่ข้าวอู่น้ำมันมาถูกทางกันแล้วนะวันนี้หลายคนก็บอกว่ามันมีข่าวออกมาเนี่ยเริ่มมีข่าวออกมาปูดไปมีนะครับทนายบางคนนะจะแฉนะว่านะพรรคสีแดงเนี่ยมีการซื้อนะครับ ตำแหน่งสสบัญชีรายชื่อนะแล้วมีการจ่ายเงินจริงมีอะไรจริงที่ผ่านมาผมไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะซึ่งผลประโยชน์มหาศาลเราวันนี้เนี่ยนะครับ พอถ้าสมมุติว่ามันเป็นอย่างนี้เกิดขึ้นเนี่ย นะครับ มันเป็นอย่างนี้เกิดขึ้นคุณคิดว่าการที่ วันอยู่บำรุงย้ายไปอยู่นะครับพรรคสีน้ำเงินแน่นอนแหละไม่ไปพรรคอื่นหรอกคุณเชื่อผมและได้ตำแหน่งอาจจะเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีกรรมการที่ปรึกษารัฐมนตรีประจำ รัฐมนตรีกระทรวง มหาดไทยนะครับพูดผิดทุกทีนะซึ่งเป็นทิศทางที่ดูแล้วคุณวันโตขึ้นจริงๆแล้วโตขึ้น วันนี้คุณวันโดนเห็นได้ข่าวไปนะว่าโอ้โห นะสสในพรรคยิ่งคนที่ได้ตำแหน่งรัฐมนตรีโอ้หางตายังไม่มองคุณวันเลยนะไม่ให้ราคาคุณวัน นะอย่างเช่นคำพูดของคุณอุ๊งอิ๊งอ่ะคุณอุ๊งอิ๊งบอกอีฉันก็ไม่คิดอยากจะกลับไปบ้าน หรือ เข้าไปที่บ้าน บางบอนนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็เคยไปถึงที่บ้านคุณเฉลิมเข้าไปหลังจากที่เข้าไปก็มีตำแหน่งให้กับคุณวันอย่างงู้นอย่างนี้นะครั้งนี้เนี่ยไม่เหมือนครั้งที่แล้วเดี๋ยวอีฉันก็ไม่คิดอยากจะไปหรอก นะจะลาออกก็แล้วแต่ก็แล้วกันนี่เป็นยังไงสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับนะหลายคนก็บอกว่าเฮ้ยทำไม แหมเป็น นะเป็นหัวหน้าเนี่ยคิดน้อยเป็นหัวหน้าพรรคเนี่ยคิดน้อยเกินไปไหม จริงๆคนกันเองมันมีวิธีในการพูดการคุย ที่มันเป็นทิศทางที่ดีกว่านี้เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่ดีกว่านี้ไหมในฐานะเป็นหัวหน้าพรรคมีวิธีการที่จะเอาคนภายในพรรคผูกมัดใจคนในพรรคซื้อใจคนในพรรคนะให้มันมีวิธีที่มันดีกว่านี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งมันจะนะครับมันจะบ่งบอกไปถึงวุฒิภาวะความเป็นผู้นำ พรรคการเมืองที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นพรรคผู้นำรัฐบาลควรมีหัวหน้าพรรคที่สุขุมรอบคอบมองรอบทิศทางกว่านี้ไหมอันนี้ก็คือคำถามนะ ทีนี้ ขนาดคนในพรรคยังเอาไม่อยู่การบริหารพรรคยังบริหารกันไม่ได้ การบริหารเนี่ยไม่ใช่บริหารแบบเด็ดขาดใครนอกลู่นอกทางแล้วตัดต้องตามใจฉันไม่ใช่นะครับ การบริหารเนี่ยมันมีหลากหลายการบริหารคือการผูกมัดใจของบรรดาคนที่ทำงานให้กับพรรค ขุนพลที่ เป็นคนเก่าคนแก่ของพรรคซึ่งควรรักษาเอาไว้เนี่ยนะครับ อันนี้เนี่ย นะครับก็ควรที่จะมีวิธีการบริหารที่มี ศักยภาพมากกว่านี้ไหมสังเกตนะครับว่าวันนี้นะครับ หลายๆคนที่เป็นนักการเมืองรุ่นเก่าทำคุณประโยชน์ให้กับพรรค นะเป็นนักการเมืองที่แน่นอนเป็นรุ่นบุกเบิกที่ทำให้พรรคมีชื่อมีเสียงได้ในทุกวันนี้ก็เพราะนักการเมืองรุ่นเก่าๆเหล่านี้แหละที่คุณพยายามจะขี่หัวเขาข้ามหัวเขานี่แหละ ควรจะมีวิธีในการพูดคุยและรักษาทรัพยากรบุคคลสำคัญสำคัญไว้ให้อยู่คู่กับพรรคหรือไม่ วันนี้ มันมีนัยยะแน่นอนทำไมนักการเมืองเก่าๆเหล่านี้ที่เขาเป็นรุ่นบุกเบิกพรรคมาสร้างคุณประโยชน์ชื่อเสียงให้กับพรรคทำไม 10-20 ปีเขายังอยู่กับพรรค เขายังอยู่กับพรรคเขายังไม่ไปไหน นะครับเพราะอะไร มันนะครับเป็นที่น่าสังเกตเพราะอะไร นะครับ แล้ววันนี้ทำไมเขาอยู่ไม่ได้เพราะอะไรมีแนวความคิดสวนทางกับนะครับ หัวหน้าพรรคหรือไม่ หรือนักการเมือง เก่าๆเหล่านี้ที่เคยสร้างคุณประโยชน์เขามองว่ามาตรฐานของหัวหน้าพรรคปัจจุบันมันต่ำเกินไปหรือไม่แต่ก็พูดไม่ได้เพราะเป็นลูกนายใหญ่หรือเขามองว่าหัวหน้าพรรคขึ้นไปปล่อยโป๊ะทำโป๊ะแตกหลายรอบแล้ว มันมองว่านะครับบางทีไม่ใช่ คุณเฉลิมอยู่บำรุงมองว่าเศรษฐาไม่เหมาะกับการมานั่งเป็นนายกรัฐมนตรีแต่เพียงอย่างเดียวแต่ในใจของคุณเฉลิมยังมองยาวไปว่าคุณอุ๊งอิ๊งไม่เหมาะที่จะเป็นหัวหน้าพรรคหรือไม่ ความไม่เห็นตรงกันในจุดตรงนี้หรือเปล่าทำให้นะตระกูลอยู่บำรุงอยู่ นะครับในพรรคสีแดงไม่ได้นี่มันตั้งข้อสังเกตอย่างนี้เลยนะครับเพราะว่าคุณต้องเข้าใจว่านักการเมืองที่เขานะสร้างชื่อเสียงให้กับพรรคโตมานะครับเป็นรุ่นบุกเบิก เป็นรุ่นที่มาเอาชื่อเสียงของพรรคก็มาจากคุณเฉลิมอยู่บำรุงในส่วนหนึ่งก็ไม่สามารถปฏิเสธได้นะ ทุกครั้งที่มีปัญหาคุณเฉลิมเคลียร์ได้ทุกครั้งที่มีปัญหาคุณเฉลิมก็ปลดล็อกให้กับพรรคในหลายๆ ครั้งนะในประวัติศาสตร์การเมืองของทางพรรคเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยต้องอย่าลืมนะครับว่า คุณทัศนีก็ไปเห็นไหมเนี่ยหลายๆคนเนี่ยก็มองกันไม่ตรงทีนี้ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่า พอเขามองว่า นักการเมืองรุ่นใหม่ๆในพรรคสีนี้มันไม่ได้มาตรฐาน นะ และพุ่งเป้าไปที่หัวหน้าพรรคซึ่งหยิบมาตั้งพูดกันง่ายๆเป็นลูกนายใหญ่ มันมองว่ามันไปไม่รอดอ่ะ พอเขามองว่านักการเมืองที่เขา รักพรรคนี้จริงๆพรรคการเมืองเป็นพรรคของประชาชน นะครับไม่ใช่เป็นพรรคของตระกูลใดตระกูลหนึ่งนี่พยายามพูดอย่างนี้จริงๆนะแต่วันนี้เนี่ยมันคือพรรคของตระกูลใดตระกูลหนึ่งหรือไม่ หรือพรรคการเมืองควรเป็นพรรคของประชาชนทุกคนสมาชิกนะครับที่สมัครเป็นสมาชิกพรรคมีเสียงนะครับที่จะวิพากษ์วิจารณ์พรรคได้หรือไม่ ถ้าวันนี้เรามองว่าพรรคการเมืองเป็นของตระกูลใดตระกูลหนึ่งก็ไม่ต้องมีอะไรต้องพูดอีกนะครับไม่มีอะไรต้องมานั่งสาธยายแบบนี้อีกแต่พรรคการเมืองเนี่ยประชาชนทั้งประเทศก็รู้นะครับถ้าเป็นพรรคการเมืองที่มาจากประชาชนเพราะต้องใช้ สมาชิกพรรคก็คือประชาชนทั้งประเทศเพราะฉะนั้นทุกคนเสียค่าสมัคร ต้องมีสิทธิ์ที่จะเป็นเจ้าของพรรคได้แต่วันนี้ถ้ามันไม่ได้เป็นอย่างนั้นคุณเฉลิมในฐานะเป็นสมาชิกพรรค ในฐานะเป็นสสในฐานะเป็นคนเก่าคนแก่นะครับ ก็มีสิทธิ์ที่จะไม่เห็นด้วยในการเอาคุณอุ๊งอิ๊งมาเป็นหัวหน้าพรรคเพราะมองแล้วเนี่ย มันไปไม่รอดอ่ะคุณเข้าใจไหมมาตรฐานของคุณเฉลิมนี่เขาสูงนะครับเป็นนักการเมืองที่มีคุณภาพจริงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มองว่าโอ้ถ้าไปอย่างนี้ไปยาก นะแล้วเล่นการเมืองกันแบบตามอารมณ์ของหัวหน้าพรรค นะมันไปยาก นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอมันเป็นอย่างนี้เนี่ยพอมันไปยากเนี่ยเขาก็มองถึงทุก การตัดสินใจนโยบายเรือธงหรือว่าอะไรพวกเนี้ยนะชักเข้าชักออก กันไม่ได้หยุดอย่างเงี้ยนะเขามองว่า เขาไม่เห็นด้วยกับการเอาคุณเศรษฐาเนี่ยมาเป็นนายกรัฐมนตรีสำหรับคุณเฉลิมปัญหามันมีตรงนี้เลยฮะที่เป็นรอยแตกร้าวกันระหว่างนายใหญ่กับคุณเฉลิมอยู่บำรุงซึ่งพอมันมองไม่เห็นตรงกันมันก็เกิดเงื่อนความคิดที่คนละทิศทางกันละคุณกับผมเนี่ยไม่ใช่แล้วผมจะเอาคนนี้ นะเป็นนายกอ่ะ คุณจะมาขวางทำไม จนเกิดวลีเกิดขึ้นว่ากวนตีนนะสองพ่อลูกคนนี้ตัวกวนตีนมันก็เลยเป็นรอยแตกร้าวซึ่งประสานได้ยาก นะครับประสานได้ยาก นะครับวันนี้ก็เลยบอกว่าไม่รักเหมือนแต่ก่อนนะครับไม่รักไม่สนับสนุนกันแล้วใช่ไหมส่งสัญญาณกันชัดเจนนะครับบน สื่อกระแสโซเชียลที่พยายามวิพากษ์วิจารณ์กันสรุปก็คือมันเป็นจริงนะเขาแตกกันแล้วนะครับเขาแตกกันแล้วจริงๆด้วยและ หลังจากวันนี้ ที่คุณวัน ไปลาออก นะครับที่กกต.หลักสี่เนี่ยนะศูนย์ราชการเนี่ยนะ คุณจะได้เห็นเลยว่า นะครับกระแสการเมือง ความชัดเจนของพรรคสีน้ำเงินนะครับ มันจะชัดเจนมากขึ้นแล้ว มันจะขับเคลื่อนโดยนะครับ สำคัญคนสำคัญก็คือคุณวันอยู่บำรุงนี่แหละนะเข้าไปขับเคลื่อนหลายคนก็บอกว่าเอ้ยทำไมคุณ พูดแต่พรรคสีน้ำเงินพูดแต่ว่าคุณไม่เห็นเหรอนี่พรรคอื่นเขาก็มีความเคลื่อนไหวนะเขาก็พยายามระดมขุนพลนะอย่างเช่นพรรคประชาธิปัตย์ก็เอาเต้พระราม 7เข้าไปเป็นที่ปรึกษานะหัวหน้าพรรคเลยเห็นไหมเขาก็พยายามที่จะต่อสู้กันทางด้านการเมืองทำไมไม่พูดถึงพรรคอื่นบ้างผมก็บอกเอ้ย เอาเต้ไป อะไรนะพรรคประชาธิปัตย์นี่มันจะดีผลดีหรือผลลบวะอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็วิเคราะห์กันไปละครับนะจะเป็นผลดีหรือผลลบผมไม่รู้นะครับแต่ก็วิพากษ์วิจารณ์กันไปนะพอหอมปากหอมคอกันแล้วกันนะครับ นะ อ่ะ หลายคนก็อยากรู้ว่าไปพรรคไหนก็บอกไปแล้ว นะและผมก็บอกว่าเขามีการคุยกันแล้วล่ะในเรื่องของเก้าอี้ที่จะให้ไปนั่งนะครับสำหรับคุณวันอยู่บำรุงนะแล้วเก้าอี้ที่ไปนั่งก็ไม่ขี้ริ้วขี้เหร่ไปแล้วได้ดีอ่ะพูดง่ายๆไปแล้วได้ดีกว่าเดิมอ่ะ ไปแล้ว ได้ ทำงานอ่ะเพื่อประชาชนอ่ะสำหรับคุณวันอ่ะ นะแต่อยู่ที่ แต่ถ้าอยู่ที่สีแดงเนี่ยเขาไม่รักแล้วนะเขาไม่รักแล้ว นะครับเขาไม่รักแล้วก็ไม่เอาแล้วจะทำยังไง นะครับ ทีนี้ เนี่ยอย่างที่บอกอย่างที่ผมวิจารณ์ไปเมื่อวานเนี่ยนะ ของพี่วิยาปล้องเนี่ยนะบอกว่านักการเมืองไทยชราแล้วมันก็ไม่มีราคาแล้วใช่ครับ อันนี้เห็นด้วยเลยแต่ประเด็นก็คือ เขายังเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ นะมีเครือข่ายมี connection มีทายาท นี่สำคัญที่สุดทายาททางด้านการเมือง ถ้าไม่มีคุณวัน คุณเฉลิมก็จะหมด ทุกสิ่งทุกอย่างทางด้านการเมืองไปตามกาลเวลาแต่ถ้ามีทายาทการเมืองที่มีฝีปากเฉียบคมมีความรู้ความสามารถได้มาจากพ่อเต็มๆนะครับเข้าไปทำงานเข้าไปมีบทบาทในรัฐสภานะทำงานเพื่อประชาชนได้จริงเนี่ยผมว่าเป็นสิ่งที่มันสืบสานความเป็นนักการเมืองที่นะครับ มาทางสายเลือดจริงๆแต่ต้องยอมรับว่านายใหญ่วันนี้นะครับทายาททางด้านการเมืองไปไม่รอด ผมถึงบอกว่านายใหญ่อะมันจบแล้วจริงๆเพราะทายาทการเมืองเนี่ยพูดกันง่ายๆตรงๆเลยนะไม่เอาอ่าว นะสืบทอดเจตนารมณ์ของ คนเป็นพ่อไม่ได้จริงๆนี่คือสิ่งที่นะอยาก จะบอกอยากจะพูดนะครับนะเพราะฉะนั้น สิ่งต่างๆเหล่านี้ ผมไม่ได้บอกว่าคุณวันย้ายไปอยู่แล้วมันจะนะเกิดอะไรเกิดขึ้นในเชิงที่แบบ ทำให้บ้านเมืองมันดีขึ้นไม่เกี่ยวแต่นี่มันเป็นปัญหาของสองพรรคระหว่างพรรคสีแดงกับสีน้ำเงินนะครับซึ่งเป็นปัญหาภายในอันนี้ผมกำลังพูดในเรื่องของปัญหาภายในพรรคเขาและวิเคราะห์ทิศทางว่าคนในพรรคเขาอย่างคุณวันจะย้ายไปอยู่ที่ไหนนะส่วนสมการที่ทำจะให้การเมืองมีการเปลี่ยนแปลงทิศทางดีขึ้นไม่เกี่ยวกันไม่เกี่ยวกันนะครับ